รายการสดวันนี้คุณผู้ชมขาคุณจะอยู่นะคะที่เรียกได้เลยว่าให้คุณเนี่ยดูแลตัวเองจากภายในสู่ภายนอกกับตระกูลวีโอรินทั้งหมดเลยคุณผู้ชม เริ่มต้นตัวแรกค่ะกับวีโอรินโกค่ะ นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ปรับทุกปัญหาแห่งวัยให้กับคุณอีกด้วยค่ะ
และเวียลินของเรานะคะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารให้คุณได้ใส่ใจตัวเองไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือคนที่คุณรักค่ะ
และต่อมาเลยคุณผู้ชมดวงตาตัวนี้ก็ต้องแบบใส่ใจเขานิดนึงนะคะกับตัววิโอรินบลูนั่นเองค่ะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดูแลใส่ใจเฉพาะดวงตาเลยค่ะ
เรียกว่าตระกูลเวียลินของเราคัดสรรแต่วัตถุดิบจากธรรมชาติแล้วก็มีประโยชน์ผ่านกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐานจัดมาให้คุณเลยค่ะ
และที่สำคัญคุณผู้ชมวันนี้เคล็ดลับการดูแลใส่ใจตัวเองนะคะง่ายๆคุณผู้ชมทานวันละ1แคปซูลนะคะรับประทานง่ายพกพาก็สะดวกค่ะ
โปรวันนี้ตั้งใจดูตั้งใจฟังแล้วรีบโทรมาเป็นเจ้าของกันนะคะเพราะพิเศษมากจริงๆค่ะวันนี้คุณเป็นเจ้าของเบียลินโก1กล่องบลู1กล่องไดมอนด์อีก1กล่อง3กล่องนี้ในราคาเพียง999 บาทเท่านั้นยังไม่พอค่ะวันนี้เราขออนุญาตแถมฟรีไปให้เป็นชุด The People's King กล่องน้ำเงินกล่องเล็กนี้แต่ของข้างในจุใจจริงๆให้อีก1ชุดนะคะจัดส่งให้ฟรีทั้งหมดเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะรายการสดวันนี้แนะนำเลยนะคะว่าใครที่ดูอยู่ใครที่รับชมอยู่คือ รีบตัดสินใจ
มองเห็นเราไหมคะ
เห็นไหมของมันเยอะมากเลยอะ
เห็นเราไหมคะมันท่วมจริงๆค่ะ
แต่เดี๋ยวคือจะบอกให้นะวันนี้คุณผู้ชมที่ตั้งอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้หรือว่าที่ตั้งอยู่ตรงแบบทั้งหน้าเราสองคนนี้คุณผู้ชมเราเนี่ยทั้งแถมทั้งให้และรวมไปถึงราคาที่คุณสามารถจับต้องได้แน่นอนแต่เดี๋ยวนะพี่พลอย
ค่ะ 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 ค่ะ
ได้ข่าวว่าก่อนหน้านี้มีคนอยากได้ชุดนี้มากเลยอ่ะ The People King อ่ะแต่ก็หลายคนเรียกร้องเพราะว่ารอบก่อนคือโทรมาไม่ทันหรือของมันอะไรยังไงอ่ะ
ใช่ ใช่ ค่ะ ตอนนี้เราเหลือแค่นี้แล้วปกติเราจะมีเป็นชุดใหญ่
เซ็ตอ๋อเซ็ตใหญ่เป็นกล่องอ๋อเป็นเซ็ตใหญ่ๆเลย
สยามโกลเด้นคิงดอมใช่แต่อันนั้นเนี่ย มีแค่99เซตแล้วก็หมดไปเรียบร้อยตั้งแต่รอบที่แล้วและเรียบร้อยตอนนี้เราเหลือเป็นชุดเล็กแม่แอนก็เลยบอกว่าเฮ้ยก็อยากจะตอบแทนบุญคุณพี่น้องประชาชนแฟนคลับทั้งหลายที่ติดตาม
อ่ะฮะ หมดแล้วเรียบร้อยตายแล้ว ค่ะ
F ของเราตลอดเวลา
ค่ะ
ก็ขออนุญาตถ้าอย่างนั้นมีชุดเล็กให้ชุดเล็กแล้วกัน
เอาแหละ
แต่ต้องเอาแบบทุกครั้งที่แม่มาแม่จะบอกว่ามันก็มีของนิดนึงติดไปนิดนึง
ติดไม้ติดมือไปให
ขายกันสั้กนิดนึงพอเป็นพิธีเพราะชุดนี้เราไม่สามารถขายให้ได้จริงๆ
ถูกต้องแล้วคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะคะใครที่เห็นปุ๊บแล้วบอกว่าอุ๊ยอยากได้เซตนี้เหลือเกินถือว่าเป็นแบบว่าของติดไม้ติดมือที่เอาไปให้ละกันก็ต้องรีบหยิบโทรศัพท์คุณผู้ชมแล้วก็โทรเข้ามาได้เลยอ่ะอันนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาพูดกันดีกว่า
ค่ะ ค่ะ หยิบค่ะอย่าเพิ่งจิบ หยิบก่อน ค่ะ
2เนี่ยทั้งซ้ายทั้งขวาเลยกับตระกูลวิรินหลายคนบอกว่าไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นการดูแลใส่ใจตัวเองยังไงดี
ค่ะ อืม
วันนี้เราแนะนำเลยนะคะกับกลุ่มวีโอรินของเรา
ค่ะ
คือดูแลตัวเองตั้งแต่ภายในสู่ภายนอกจนกระทั่งจนถึงดวงตาของเรานั่นเอง
ใช่ลองพิจารณาดูค่ะว่าตัวคุณเองเนี่ยต้องการดูแลส่วนไหนเป็นพิเศษถ้าต้องการดูแลดวงตาใช้ดวงตาเยอะทั้งจ้องจอตลอดเวลาจอคอมจอโทรศัพท์จอแท็บเล็ตคุณก็ใช้เวียลินบลู
อ่ะ ค่ะ ถูกต้อง
แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะดูแลพวกเรื่องของความดันเบาหวานไขมันต่างๆพวกเรื่องภายในก็เวียลินไดมอนด์แต่ถ้ามีปัญหาเรื่องฮอร์โมนหรือแม้กระทั่งประจำเดือนมาไม่ปกติไม่ว่าจะหญิงหรือจะชายชายอาจจะอารมณ์แบบแปรปรวนคุณก็ให้เวียลินโกไปเดี๋ยวจะค่อยๆทยอยบอกคุณสมบัติของแต่ละตัว
อ่ะ ไดมอนด์ หรือปวดท้องประจำเดือนงี้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวคุณผู้ชมคือที่พูดมาทั้งหมดเนี้ยคุณไม่ต้องเลือกนะคะว่าคุณจะต้องดูแลตัวเองแบบแยกแบบไหน
ค่ะ อ้าว พูดมานี่ไม่ต้องให้เลือกเหรอ
ไม่เลือกไม่เลือกไม่เลือกค่ะเพราะวันนี้คือเราให้ทั้งหมดเลยคือคุณผู้ชมตระกูลวิโอลินทั้งหมด3ตัวด้วยกัน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่วิโอลินโกคุณผู้ชม1กล่องมูลค่า 1,590 บาทวิโอลินบลูคุณผู้ชมขามูลค่า 1,590 บาทได้ไปเลยอีก1กล่องค่ะและวิโอลินไดมอนด์คุณผู้ชมอีก1กล่องมูลค่า 1,590 บาท
โอ้โห
เซตนี้คือ3องค์ประกอบในการดูแลตัวเองคุณผู้ชม
ไม่ต้องเลือก
ไม่ต้องเลือกค่ะราคาปกติแล้วอะเกือบ
ค่ะ
6,000 บาทแต่วันนี้พิเศษ3กล่องนี้ให้คุณจ่ายเพียงแค่999 บาทเฉพาะ100เซตเท่านั้นพี่พลอย
ไม่ต้องเลือกเลือกอย่างเดียวว่าเมื่อของไปถึงแล้วจะแจกจ่ายให้ใครแต่ถ้า
ไม่ต้องเลือกใช่ ถูกต้อง
ปัญหาทุกอย่างมันครบจบที่เราคนเดียวก็เอาตระกูลเนี้ยทั้งตระกูลกินอยู่คนเดียวไปเลย
ค่ะ แล้วคืออีกอย่างหนึ่งอ่ะคุณผู้ชมสิ่งที่เราพูดว่าให้ไปทั้งหมดคือ3ตัวแบบนี้คุณผู้ชมคิดง่ายๆเลยนะเราสามารถทานได้ทุกวันและมันทานง่ายคือทานวันละ1แคปซูลก่อนนอนเท่านั้น
ค่ะ ง่ายมาก
คือเอาจริงแค่3แคปซูลก่อนนอนอ่ะมันจบเลยคือทั้งตั้งแต่แบบภายในฮอร์โมนด้วยเนี่ยฮะเรื่องระดับคอเลสเตอรอลไขมันต่างๆหรือรวมไปถึงดวงตาคือทุกอย่างมันรวมใช้ทั้งหมดเลย
ค่ะ ไม่งั้นทุกวันนี้ต้องไปนั่งหาทานอะไรที่จะบำรุงดวงตาตั่วนี้จะดูแลเรื่องฮอร์โมนตัวนี้จะดูแลไขมันตัวหนึ่ง
มันแยก ใช ใช่ และ
ความดันตัวหนึ่ง
ถูกต้องแล้วก็ที่สำคัญคุณผู้ชมอันนี้ถ้าให้เห็นความสำคัญและเชื่อเลยว่าไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นวัยทำงานวัยผู้สูงอายุจะเพศชายเพศหญิงเนี่ยฮะต่างๆเองก็ตามเนี่ยเชื่อว่าหลายคนมักจะมีปัญหาเรื่องฮอร์โมนบางคนบอกว่าเฮ้ยฮอร์โมนอ่ะมันต้องเป็นได้ตั้งแต่แบบวัยรุ่นอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ วัยทองเปล่า
วัยทองอย่างเดียวไหมวัยรุ่นอย่างเดียวไหมไม่ค่ะเขาไม่ได้เลือกค่ะคุณผู้ชมอ่ะเริ่มต้นก่อนตั้งแต่วัยรุ่นละกัน
ค่ะ ค่ะ
เมื่อเราโตเป็นสาวนะคะเริ่มมีแบบว่าประจำเดือนแบบนี้คุณผู้ชมมันจะเริ่มจากอะไรรู้ไหมคะอย่างนี้เดี๋ยวลองเช็คอาการกันเลยแล้วกันนะคะว่าการปรับเปลี่ยนฮอร์โมนเนี่ยคุณผู้ชมขาคือมันจะเป็นยังไงบ้างคืออย่างที่บอกไปคุณผู้ชมนะคะว่า
ค่ะ
ไอเรื่องของฮอร์โมนเนี่ยหนึ่งเลยนะถ้าสมมุติว่าเป็นวัยรุ่นถ้าย้อนกลับไปมันจะเป็นเกิดอาการเช่นเริ่มมีประจำเดือนปวดท้องประจำเดือนไหม
ค่ะ ปวดท้องประจำเดือนแต่บางคนเนี่ยปวดหนัก
แน่นอน
ถึงขั้นต้องนอนพักนอนถ้าเกิดเป็นนักเรียนก็นู่นน่ะต้องไปห้องพยาบาล
ใช่ไปทำงานไม่ได้ไปเรียนไม่ได้ใช่ใช
ต้องกิ่นยาแล้วรู้สึกว่ามันทรมานเหลือเกิน
มันหน่วงอ่ะคุณผู้ชมคือคนที่ยังมีประจำเดือนอยู่แหละแล้วเป็นแบบการปวดท้องประจำเดือนอ่ะมันเป็นอะไรที่ทรมานจริงนะ
หรือบางคนประจำเดือนมาไม่ปกติ
อ่ะใช่
นับวันไม่ได้ประจำเดือนมาขาดขาดเกินเกิน
ถูกต้องถูกต้อง
เวลาปวดทีก็ปวดท้องมากบางคนมีปัญหาไปถึงนู่นช่องคลอดแห้ง
โอ้
หรือตกขาว
ที่มีกลิ่นด้วยโอ้โห
มีกลิ่นไม่พึงประสงค์ออกมา ต่างๆเหล่านี้ทานเวียลินโกได้นะคะ
ถูกต้อง
ไม่ใช่เฉพาะวัยทองแต่ถ้าเริ่มจากผู้หญิงก่อนถ้าคุณเป็นหญิงวัยมีประจำเดือนไปจนถึงหมดประจำเดือนอ่ะ
อ่ะ คือมันเหมาะมากอันนี้คือเหมาะมากหรือว่าถ้าเป็นคุณผู้ชายแล้วกันแต่อย่างพวกคุณผู้ชายบางคนไม่รู้ตัวเองเนาะเพราะว่า
คุณทานได้เลย อ่ะ ค่ะ
คุณผู้ชายอ่ะคือเขาไม่ได้มีอะไรมาการันตีหรือว่าวัดเลยว่าเฮ้ยอันนี้คือฉันอยู่ในผมอยู่ในวัยแบบว่า
ถูกต้องมัน
แบบวัยทองแล้ว
เป็นฮอร์โมนพลุ่งพล่านหรือว่ามันหมดแล้วหรือยังไง
มันไม่รู้ มันไม่รู้มันไม่รู้คุณผู้ชมจะรู้ได้อย่างเดียวคืออะไรรู้ไหมคะอาการอารมณ์ที่มันหงุดหงิดฉุนเฉียวเจอหน้า
ซึ่ง ไม่ยอมรับด้วย
ใช่เจอหน้าภรรยาปุ๊บเอ้ยภรรยาดีเหมือนเดิมเลยนะสวยเหมือนเดิมเลยนะแต่มองไงก็แบบอุ้ยทำไมเธอทำอะไรก็ไม่ขัดใจผมไปตลอดเลยอันเนี้ยคืออารมณ์มันเริ่มมาแหละ
ค่ะ มันเริ่มแล้วหรือแม้กระทั่งคนข้ามเพศ
อ่ะ
LGBTQ+ เฮ้ยทานทำไม
โอ้
ทานได้ค่ะเพราะอันนี้ก็จะไปช่วยเรื่องของฮอร์โมนเช่นเดียวกัน
ถูกต้อง
สารสกัดที่เราใส่มาให้ล้วนแล้วแต่เป็นสารสกัดที่มาจากธรรมชาติแล้วมาจากต่างที่
ค่ะ ใช่
มาจากแต่ละที่เนี่ยหายากทั้งนั้นเพราะฉะนั้นกว่าจะออกมาเป็นเวลินโก1เม็ดได้เนี่ยโอ้โหมันช่างยากเย็นนะคะ
เยอะนะ ถูกต้องและ
มันมีทั้งสาหร่ายสีแดงขั้วโลกเหนืออันนี้เกลือแร่กว่า72ชนิดตัวนี้จะช่วยเพิ่มมวลกระดูกได้
อ่ะแน่นอน ใช่ ถูกต้อง
ลดการอักเสบได้ตั้งกุ้ยจากเกาหลีเราก็ใส่ให้อันนี้ลดอาการวัยทองค่ะ
ค่ะ
ลูกยอป่าช่วยฟอกโลหิตต้านอนุมูลอิสระต่อต้านริ้วรอยได้ด้วยแล้วก็ยังมีเมล็ดลินินตัวนี้ใยอาหารสูงมากนะคะจะมีแร่ธาตุกรดไขมันโอเมก้า3
ว้าว
6 9อันนี้ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลได้
ถูกต้อง
แล้วก็มีชีแซนด้าช่วยลดอาการก่อนมีประจำเดือนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณมีอาการเหล่านี้รวมไปถึงมีฝ้าฮอร์โมนด้วยนะ
ค่ะโอ้อันนี้ดี
ลองจัดเบียรินโกดู
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะคุณผู้ชมฮอร์โมนเนี่ยมันเปรียบเสมือนศูนย์กลางของร่างกายทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นทั้งอารมณ์ผิวพรรณต่างๆและมากไปกว่านั้นคุณผู้ชมสูตรนี้วีรินโกของเราเนี่ยยังใส่ตัวโปรตีนจากเมล็ดกัญชงอีกด้วยและยังมีตัวแคลเซียมจากสาหร่ายทะเลนะคะที่เขามีแร่ธาตุมากกว่า72ชนิดอย่างที่บอกไปคุณผู้ชมคนเราเองเนี่ยจะไปหาแร่ธาตุที่ร่างกายต้องการจริงๆนะไม่ใช่ว่ากินสุ่ม4สุ่ม5เข้าไปนะร่างกายเราต้องการด้วยคุณผู้ชมให้มากถึง72ชนิดอ่ะมันยากไหมล่ะพี่บอย
ค่ะ โอ้โห ใช่ ยากมากแล้วจะทานให้มันครบที่แซนด้าอย่างเงี้ยจะไปหาจากไหน
ถูกไหม ถูก โอ้ยาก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 
เมล็ดลินินจะไปหาจากไหนหรือถ้าคุณหาแยกมาราคามันก็สูง
ยาก ราคาสูงถูกต้อง
และปกติเราขายเวียรินเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Gold Diamond หรือว่า Blue เนี่ยเราขายกล่องละ 1,590
ถูกต้อง
แต่วันนี้3กล่องคุณได้999ตกกล่องละ 333
300 เฮ้ยแล้วคุณผู้ชมใน1กล่องอ่ะมีอยู่ที่30แคปซูล
โอ้โห
คุณทานได้1เดือนเต็มๆนะคะและก็อย่างที่บอกไปคุณผู้ชมว่าไอตัววิรินโกของเราเนี่ย
ค่ะ
คุณทานตั้งแต่วันแรกนะจนถึงครบจบทั้งกล่องเนี่ย
ค่ะ
ความเปลี่ยนแปลงคุณจะเริ่มเห็นภายในเป็นระยะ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 
ใช
แบบระยะคุณผู้ชมเอางี้ละกันเรายังมีเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะว่าเฮ้ยหลังก่อนทานระหว่างทานหลังทานทานไปแล้วเขารู้สึกยังไงหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างเดี๋ยวลองไปรับชมรับฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
่
หลังจากทานวีโอลินโกนี่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ระหว่างมีประจำเดือนนะคะจะปวดท้องหนักมากบางทีก็ปวดจนมีไข้ต้องลางานเลยค่ะแบบว่าปวดบิดตลอดเวลาทรมานมากเลยค่ะแต่พอได้รู้จักกับวีอารินโกนะคะอาการปวดประจำเดือนค่ะก็เริ่มหายไปจนล่าสุดวันนี้ค่ะไม่ค่อยปวดแล้วค่ะ
ภรรยาผมเธอกำลังเข้าสู่วัยทองอะครับ เมื่อเวลาเข้าสู่วัยทองเธอก็จะหงุดหงิดโมโหง่ายผมกับลูกนี่มักจะหนีตลอดเลยครับผม
พี่รู้จักวีโอลินโกได้ยังไงล่ะคะ
อ๋อวิโอลินโกก็เพื่อนแนะนำมาครับผมก็เลยแนะนำให้ภรรยารับประทานดูซึ่งหลังจากที่เธอรับประทานเธอก็มีอารมณ์ที่ดีขึ้นแล้วก็ดูสดใสขึ้นดูมีความสุขขึ้นเธอสดใสมีความสุขผมกับลูกๆก็มีความสุขครับ
ช่วงนี้คุณป้ามีปัญหาอะไรบ้างไหมคะ
ช่วงนี้ป้าทำงานหนักมากเลยค่ะ นอนไม่ค่อยหลับ บางทีก็สะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก
หลังจากทานวีโอลินโกนี่รู้สึกดีขึ้นบ้างไหมคะ
รู้สึกดีขึ้นมากเลยค่ะ พักผ่อนเพียงพอนอนหลับสบายมากค่ะ
หลังจากทานวีโอลินโกนี่รู้สึกดีขึ้นบ้างไหมคะ
ก็รู้สึกดีขึ้นค่ะ เมื่อก่อนเราก็เป็นสาวประเภท2เนาะเราก็จะใช้ยาพวกปรับฮอร์โมนเยอะอะค่ะแล้วก็อย่างที่เรารู้กันคือเวลาเราทานฮอร์โมนปริมาณเยอะๆอะมันจะไปสะสมในร่างกายแล้วก็มันจะไม่ดีต่อตับอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอมาเจอผลิตภัณฑ์ Violin Gold ก็รู้สึกมั่นใจหายห่วงมากๆเลยค่ะเพราะว่าอย่างที่รู้กันเนาะมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนแล้วก็ไม่มีสารตกค้างในร่างกายด้วยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ไงเห็นไหมคุณผู้ช่มมีตั้งแต่วัยสาวผู้ชาย LGBTQ+ ต่างๆ
นี ค่ะ อา ค่ะ
คือมันครบเลยแล้วคือแนะนำนะคุณผู้ชมเซตเนี้ยซื้อไปยังไงคุณก็ได้กินอยู่แล้ว
ค่ะ
คือมันไม่ได้เป็นของที่แบบซื้อไปอุ้ยเดี๋ยวปล่อยทิ้งเอาไว้ก่อนไม่ค่ะยังไงซื้อไปปุ๊บคุณได้กินแน่นอน
ใช่ แต่เอาจริงๆอยากให้ซื้อหลายๆเซตเพราะมันต้องทานต่อเนื่องการปรับฮอร์โมนไม่ว่าจะเป็นภายในหรือการบำรุงดวงตาใช่มันต้องใช้เวลาค่ะมันไม่ใช่ว่าเม็ด2เม็ด3เม็ดแล้วคุณจะดีขึ้นแล้วพอเพราะฉะนั้นเนี่ยสั่งไปหลายๆเซตโปรเนี้ยยังไงก็คุ้ม
ใช่ ถูกต้อง มันต้องใช้ระยะเวลา ใช่ใช่ใช่ ถูกต้องเลยค่ะ แน่นอนคุณผู้ชมจบไปแล้วสำหรับตัววิรินโกนะคะก็คือเกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมนอาจจะไม่ง่ายโกก็คือฮอร์โมนต่อมาเลยคุณผู้ชมขาวิรินบลูเฮ้ยเหูมือนเรารู้กันอะวิรินบลูคุณผู้ชมขา
อา ค่ะ อืม บล อา ไม่ได้นัดหมายค่ะ
ตัวนี้เนี่ยแน่นอนค่ะสีฟ้าวิรินบลูของเรานะคะเหมาะสำหรับคนที่ใช้ดวงตาเยอะๆดวงตาเยอะคือเอาจริงแล้วอ่ะคุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่จ้องหน้าจอคอมตลอดเวลาก็ได้นะคะไม่ว่าใครก็ตามคุณผู้ชมตั้งแต่น้องๆวัยเรียนวัยทำงานวัยผู้สูงอายุนะคะคุณผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องแบบสายตาเนี่ยอันนี้สำคัญมากๆเอางี้ละกันคุณผู้ชมเรามีสัญญาณเตือนคุณผู้ชมค่ะเกี่ยวกับเรื่องสายตานี่แหละค่ะที่หลายคนเนี่ยละเลยไปพี่พลอยหนึ่งเลยสัญญาณเตือนค่ะว่าสายตาของเราเริ่มมักจะมีปัญหาแล้วปวดกระบอกตาค่ะคุณผู้ชม2ปวดเมื่อยตานะคะต่อมาคือตาเริ่มผ้ามัวโฟกัสได้น้อยลงคุณผู้ชมตาเริ่มแห้งเริ่มล้าแสบตาเคืองตาตาสู้แสงไม่ได้รวมไปถึงปวดศีรษะนั่นเองค่ะ
อืม อืม เออ ค่ะ อา ค่ะ ชัดเลยเชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยมีอาการไม่ต่ำกว่า3 ข้อเพราะสมัยนี้เนี่ยมองไปทางไหนยิ่งถ้าขึ้นรถไฟฟ้าจะเห็นชัด
ครบไหม ครบไหมใช่
ก้มหน้าสังคมก้มหน้าแท็บเล็ตมั่งโทรศัพท์บ้าง
ใช่ งี้ ตลอดเวลาตลอดเวลา
พ่อแม่ปู่ย่าตายายอยู่บ้านก็ไม่ได้พลาดเหมือนกันเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยดูทีวีแล้ว
ใช่ ใช่
เล่นแท็บเล็ตบางทีก็ FaceTime
นี่ ต้องงี้เลย
วิดีโอคอลคุยกับลูกนั่งดูละครคุณธรรมมั่งอะไรมั่ง
ถูก เยอะไปหมด
คลิปต่างๆยังไงคุณก็ใช้สายตาคือเมื่อก่อนมันอาจจะจำกัดแค่เฉพาะคนทำงาน
ใช่ ถูก
หนักๆเข้าก็พวกคนทำงานที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์
ใช่
แต่สมัยนี้ยังไงคุณก็ใช้โทรศัพท์หรือแท็บเล็ตเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันทำงานก็ใช้
ใช่
คลายเครียดก็ใช้บันเทิงก็ใช้นึกออกไหม
ถูกต้อง ถูกต้อง
ดูหนังดูละครฟังเพลงก็แล้วแต่ล้วนแล้วแต่ต้องใช้ตาจ้องจอตลอด
หรือ เอางี้แต่ว่าถ้าบางคนบอกว่าอุ้ยแม่นะเป็นคนไม่ติดโทรศัพท์เลยแต่อย่าลืมนะคะ
ค่ะ
แสงไฟนีออนหูเป็นไงแสงไฟนีออนแสงไฟต่างๆที่อยู่ในบ้านนะคะหรือมิฉะนั้นเองเนี่ยคุณผู้ชมเวลาเราออกไปแบบว่าข้างนอกแค่เดินออกไปหน้าบ้านเนี่ยคุณผู้ชมแสงจากเนี่ยแดดต่างๆเนี่ยคุณผู้ชมขาตัวนี้เนี่ยก็ทำให้สายตาของเราเนี่ยพร่ามัวได้เหมือนกัน
เพลงมา ค่ะ ค่ะ ใช่ หรืออย่างคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วไม่ค่อยใส่แว่นกันแดดคนเนี้ยกลุ่มเนี้ยจะเป็นต้อลมค่อนข้างเยอะ
ใช่ ลม ใช่ใช่
หรือกลุ่มคนที่โดนแสงเยอะๆตรงนี้คุณหมอก็จะบอกว่าต้อลมก็จะเยอะเพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยนะคะเราควรให้ความสำคัญในการไปตรวจดวงตาปีละ 1 ครั้ง
ใช่ จริง อันนี้สำคัญ
ส่วนใหญ่คนจะละเลยเพราะมองว่าเฮ้ยมันยังไม่ได้มีปัญหาอะไร
คือบางคนน่ะจะไปสังเกตแค่เอ้ยสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงแต่อย่าลืมนะคะว่าอะไรที่มันแอบแฝงอยู่ไม่ว่าจะเป็นต้อลมต้อหินต้อกระจกเนี่ยคุณผู้ชมค่ะบางครั้งคือมันไม่มีระยะเริ่มแต่มันอยู่ระยะกลางๆหรือปลายๆและคือบางทีอะเราแค่ไปตั้งใจจะไปตัดแว่นนะแต่สุดท้ายแล้วอะไม่ว่าจะเป็นคุณหมอเองหรืออะไรเองเริ่มทักแล้วนี่เริ่มเป็นต้อหินนะเริ่ม
อ่า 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 ค่ะ ใช่ เออ ค่ะ อ่า
ต้อกระจกนะ
คือมีคนรู้จักหลายคนมากที่เริ่มจากสายตาพร่ามัวแล้วคิดว่าตัวเองเนี่ย
ใช่ ใช่
ตาสั้นบ้างตายาบ้างแล้วก็จะไปพูดว่าเอ้ยมันถึงวัยอ่ะมัน่แก่แล้วนู่นนี่นั่นหรือ
ใช่ใช่ ใช ใช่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 
จ้องจอมากไปสายตาก็เลยสั้นแล้วพอไปตรวจเข้าจริงๆอ่ะ
มันไม่ใช่ไง
สรุปคือต้
เห็นไหม
อลมต้อกระจกบ้างไอ้สองต้อนี่ยังไม่เท่าไหร่
อะไรคะ
แต่ถ้าต้อหินเนี่ยคือมันเป็นแล้วเป็นเลย
โอ้โห หนักค่ะ
เพราะฉะนั้นไปตรวจสักปีละครั้งให้เราได้รู้ว่าเอ้ยตอนนี้เรายังไงจะต้องลอกต้อแล้วหรือยังนะคะ
ถูกต้อง ใช่ ถูกต้องเลยค่ะซึ่งตัวนี้คุณผู้ชมค่ะวิวรินบลูของเรานะคะอย่างที่บอกไปว่าเขาได้มีสารสกัดไม่ว่าจะเป็นทั้งตัว CBD จากตัวช่อดอกกัญชงเองก็ตาม และรวมไปถึงผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ทั้งหมด 7 ชนิดคุณผู้ชมอ่ะเริ่มต้นกันเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวมากิเบอร์รี่นะคะอ่ะตัวนี้เนี่ยคือเรานำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นอีกด้วยค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็จะมีพืชตระกูลเบอร์รี่อีก
ค่ะ
6 ชนิดช่วยให้ดวงตาของเราเนี่ยชุ่มชื้นนะคะไม่ระคายเคืองเบต้าเบอร์รี่คุณผู้ชมขาตัวนี้เนี่ยเราจะรวบรวมตระกูลเบอร์รี่รวมถึงอีก
อืม
10 ชนิด ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะบำรุงสายตา สารสกัดจากตัวดอกดาวเรืองนะคะรูทีนค่ะ แอสตาแซนทีนนะคะวิตามิน D3 ตัวนี้จะช่วยป้องกันในเรื่องของต้อกระจกนะคะหรือรวมไปถึงเนี่ยวุ้นในตาที่มันค่อนข้างที่จะเสื่อม
อืม ค่ะ
รวมไปถึงสารสกัดจากตัว CBD นั่นเองค่ะ
อา
ลดอาการอักเสบหลายคนถามว่าทำไมดวงตามันเจ็บมันอักเสบหรอ ใช่ค่ะ ถ้าเราใช้เยอะๆเหมือนกล้ามเนื้อ
ใช่
เราใช้เยอะๆใช้ทุกวันดวงตาก็เหมือนกันค่ะ เกิดการล้าเกิดการอักเสบได้เช่นเดียวกันนั่นเอง
หนึ่งในคนที่ใช้จริงแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันเห็นผลมากๆก็คือคุณยาย่าคุณแม่คุณแอน่
ใช
วัย65 ปีแต่เป็นคนที่ไม่มีปัญหาเรื่องดวงตายกเว้นอย่างเดียวคือเป็นภูมิแพ้ขึ้นตาซึ่งอันนี้คือโรคส่วนตัวแล้ว
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ซึ่งคุณยาย่าก็เคยมีอาการเห็นบอกว่าเคยมีอาการแบบน้ำตาไหลตลอดเวลา
อืม อืมใช่
แสบตาตาแดงแล้วก็ไปหาคุณหมอ
ตาสู้แสงไม่ได้อือฮึ
แล้วก็ทานเวลินบลูควบคู่ไปด้วยจนกระทั่งตอนหลังไปหาคุณหมอคุณหมอบอกว่าเฮ้ยทำไมแบบดวงตาคือดีขึ้นอาการแพ้ต่างๆไม่มีแล้วคุณยาย่าก็เลยบอกว่าเนี่ยค่ะคุณหมอซื้อไหมคะเวลินบลู
เริ่มดีขึ้น ถูกต้อง เออ
หยอกๆไม่ใช่ค่ะก็แนะนำคุณหมอไปว่าเนี่ยก็ทานอันนี้แต่คุณหมอเองก็แนะนำว่าถ้าเกิดคุณมีโรคที่เกี่ยวกับดวงตาที่ต้องทานยาคุณก็ทานไปด้วย
อืม อืม ถูกต้อง
ทีนี้ประโยชน์ที่คุณจะได้จากเวลินบลูมีอะไรบ้างวันนี้เราคัดมาให้แล้วสารสกัดจาก
อ่ะเริ่มกันเลย
CBD ที่เราใส่ไปให้จากกัญชงเนี่ย
อืม ค่ะ
มันช่วยลดการระคายเคืองผ่อนคลายโอ้ใครที่แบบน้ำตาไหลง่ายๆอ่ะเคืองตาบ่อยๆหรือว่าสู้แสงไม่ไหวนี่แหละมันเริ่มเป็นสัญญาณแล้วนะคะว่าคุณใช้ดวงตาเยอะเกินไปมากิเบอร์รี่อันนี้จะช่วยเพิ่มน้ำหล่อเลี้ยงในลูกตาให้ชุ่มชื้นเคยเป็นไหมคะยิ่งคนใส่คอนแทคเลนส์จะเข้าใจ
เอ อ อืม ตามันแห้ง
ตาแห้งมากแล้วเวลาสมมติขับรถน่ะเจอแสงแดดๆเจอแสงแรงๆอ่ะ
สู้ สู้ไม่ได
สู้แสงไม่ได้แล้วก็จะมีสารสกัดต่างๆที่ใส่เข้ามาอย่างที่บีบีบอกเมื่อสักครู่นะคะที่จะสามารถอย่างดาวเรืองลูทีนต่างๆที่จะช่วยเรื่องต้อกระจกจอประสาทตาแล้วก็ช่วยต้านอนุมูลอิสระดูแลและบำรุงดวงตาได้ด้วย
้ ใช่ อืม ถูกต้อง
แล้วก็ป้องกันอันตรายจากโรคที่เกี่ยวกับดวงตาได้นะคะ
คืออันนี้ต้องเรียกเลยคุณผู้ชมค่ะว่าถ้าใครมีปัญหาเรื่องสายตาดวงตาอยู่แล้วเราอย่าไปมองว่าตัวนี้มันคือยานะคุณผู้ชมอันนี้มันคือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคืออย่างน้อยอ่ะกินเพื่อให้เขาเนี่ยได้มีส่วนช่วยบำรุงคือเอาง่ายๆนะคือให้เขาผสมผสานกับการดูแลตัวเองแบบว่าเบื้องต้นการใส่วงใส่แว่นใส่หมวกออกไปที่ไม่ต้องเจอแดดเยอะอันนี้ก็คือมันเป็นเบสิกเบื้องต้นอยู่แล้วที่คุณจะต้องดูแล
ค่ะ ช่วยกัน ค่ะ
แต่คุณผู้ชมขามันไม่ใช่แค่ ไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนดวงตาแล้วยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่หลายคนกลัวและกังวลกันเหลือเกินค่ะเกี่ยวกับเรื่องไขมันคอเลสเตอรอลนั่นเองคุณผู้ชมอันนี้แนะนำเลยค่ะต้องให้วีรินไดมอนด์ของเราเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยคุณผู้ชมเพราะว่าตัวนี้วีรินไดมอนด์ของเรา
ค่ะ ค่ะ
รวบรวมนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวน้ำมันเมล็ดกัญชงรวมไปถึงค่ะ multi oil มากถึง 7 ชนิด หรือถ้าภาษาบ้านๆที่คนรู้จักกันก็คือตัวน้ำมันสกัดเย็นนั่นเองค่ะที่เขาจะมีส่วนช่วยนะคะเพิ่มไขมันดีลดไขมันเลวใครที่เป็นพวกแบบไขมันคอเลสเตอรอลสูงเนี่ยฮะหรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องบางคนเป็นพวกความดันนะไขมัน
ค่ะ ใช่ ค่ะ ซึ่งเหล่านี้มันไม่มีอาการบอกนะคะ
ไม่มีอาการบอกค่ะมันจะไปบอกสุดท้ายคืออาการของคุณเนี่ยจะเริ่มแย่แล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวนี้นะบางคนเนี่ยคือเข้าใจนะอาหารมันน่ากินค่ะของมันของทอดเนี่ยอาหาร
ค่ะ
junk food ฟาสต์ฟู้ดต่างๆมันทำให้เรารู้สึกว่าเรา enjoy กับชีวิตจนเกินไปจนไม่ได้แบบว่าลืมดูแลตัวเองอ่ะสุดท้ายมารู้อีกทีนึงคุณผู้ชมไขมันก็สูงเนี่ยฮะไขมันเลวก็เยอะคุณผู้ชมเราจะแก้ไขยังไงดีคุณหมอก็ยังพูดนะคะว่า
ค่ะ ค่ะ
เอาง่ายๆค่ะไอ้ไขมันเลวที่คุณมีอยู่คุณก็ไม่รู้คุณไม่สามารถดูดเอาออกไปได้ใช่ไหมคุณก็ต้องเติมไขมันดีเข้าไปนั่นเอง
ใช่แล้วบางทีเราทานไม่พอละค่ะจะทานไขมันดีอะโวคาโดอย่างเงี้ยต้องทานเท่าไหร่มันถึงจะเข้าไป
ใช่มันเยอะเกิน
ก็ให้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอย่างเงี้ยช่วยคุณอย่างเบียรินไดมอนด์แต่ถ้าคุณมีโรคประจำตัวไขมันความดันต่างๆที่คุณจะต้องทานยา
ถูกต้อง ค่ะ
ทานต่อไปไม่ใช่เลิกทานนะคะแล้วเอาเวียรินไดมอนด์ไปเสริมไปช่วยเพราะว่าเรามีสารสกัดน้ำมันจากเมล็ดกัญชงอย่างเงี้ยลดอาการอักเสบน้ำมันจมูกข้าวน้ำมันกระเทียมกระชายขาว
ค่ะต่อไป ใช่ ค่ะ ค่ะ
สุดยอดสมุนไพรทั้งนั้นเป็นตัวช่วยต้านไวรัสมีน้ำมันถั่วดาวอินคาป้องกันไส้เลือดอุดตันน้ำมันงาดำอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้ดี วันนี้ลดมาก
เพิ่มประสิทธิภาพการข้อเข่าน้ำมันจากดอกทานตะวันต้านอนุมูลอิสระอันนี้คุณจะแลดูอ่อนเยาว์เลยน้ำมั่นจากดอกคันฝอยอย่างเงี้ยช่วยเรื่องการเผาผลาญไขมันส่วนเกินในร่างกายน้ำมันจากเมล็ดองุ่นช่วยให้เส้นเลือดแข็งแรงแล้วก็สารสกัดจากใบมะรุมขมิ้นชันพวกนี้ช่วยต้านระบบเลือดต่างๆได้แล้วคุณจะรู้สึกได้เลยว่านอกจากระบบร่างกายจะดีแล้วเนี่ยผิวพรรณชุ่มชื่นด้วยนะคะ
ใช โอ้ แน่นอนคุณผู้ชมเพราะอย่างที่บอกไปนะคะว่าถ้าหลอดเลือดภายในร่างกายของเราเนี่ยเดินแบบโฟลว์ไม่มีอะไรติดขัดไม่มีไขมันเข้าไปอุดตันเนี่ยคุณผู้ชมทุกอย่างในร่างกายมันก็จะแบบโฟลว์ได้เป็นอย่างดีเอาเป็น่ว่าคุณผู้ชมทั้งเซตเนี้ยคือ3ตัวคุณได้ไปในราคาพิเศษเพียงแค่999
ใช ค่ะ
บาทเท่านั้นเรามีจำนวนจำกัดนะคะมีเพียงแค่100เซตเท่านั้นคุณผู้ชมในราคานี้และจัดส่งฟรีแต่ไม่พอคุณผู้ชมค่ะวันนี้เรามีนะคะให้เพิ่มเติมเรามีกล้าขายเรามีกล้าบวกไปคุณผู้ชมขาชุดนี้พิเศษมากๆนะคะเป็นชุดของที่รำลึกนะคะ1ชุดคุณผู้ชมขานั่นคือ
ค่ะ
The People King ของเรานั่นเองค่ะตัวนี้เรามีจำนวนจำกัดด้วยนะคะ
ใช่ค่ะเรามีให้จำนวนจำกัดแล้วเป็นขออนุญาตมอบให้เป็นของที่ระลึกสำหรับ
ต้อง
ลูกค้าผู้น่ารักของเราทุกๆท่านนะคะแทนคำขอบคุณจากแม่แอนจักรพงศ์ของเรามาดูกันหน่อยค่ะเซตชุดรำลึก
นี่เลย
People's King ที่เราจะมอบให้นะคะเป็นกล่องสวยงามแบบนี้นี่
ค่ะ สวยเนาะสวยมากคุณผู้ชมจะเป็นลักษณะแบบนี้
อันนี้จากเป็นชุดที่หลายๆคนบอกว่าโหมีคุณค่าทางจิตใจมากๆจาก History Channel นะคะ
ถูกต้องถูกต้อง ใช่นี่โอ้โหแป๊บนึงนะหนูขออนุญาตแกะแบบนี้เลยละกันคุณผู้ชม
ด้านใน เปิดมานะคะด้านในอันนี้เราแยกของออกมา
นี่ เห็นไหม
คุณจะได้เสื้อหนึ่งตัวเป็นเสื้อแบบนี้นี่
นี่พับเอาไว้ให้แบบนี้เลยคุณผู้ชมขาเป็นเสื้อแบบนี้นะคะ1 ตัวแล้วสวยมากเลยอ่ะคุณผู้ชมขาคิดถึงพ่อสามารถใส่ได้ทั้งหมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ คิดถึงพ่อ
แต่ว่าไม่พอคุณผู้ชมคะในเซตนี้มีอะไรอีกคะพี่พลอย
ค่ะ นี่ค่ะเรามีตัว DVD ให้นะคะด้านในเป็น DVD The People's King มีเพลงเพราะๆมีเรื่องราวมีภาพทางประวัติศาสตร์ที่
ค่ะ ถูกต้อง
ควรค่าแก่การเก็บเอาไว้แล้วก็ยังมีพระบรมสาทิสลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่
ใช่ นี่แบบนี้
9 นะคะในเซตคิดถึงพ่อ
สวยมาก ค่ะ
ในนี้เนี่ยมีทั้งหมด 9 ภาพคือพอคุณได้ไปต้องแกะกรอบรูปด้านหลังนะคะเพราะเราใส่
นี่ด้านหลังนะด้านหลังแบบนี้นะคุณผู้ชมแกะด้วยนะ
พระบรมสาทิสลักษณ์ขนาด 6x8 นิ้วเอาไว้ให้ทั้งหมด
ค่ะ
9 ภาพด้วยกันสวยทั้งหมดเลยนะคะนี่คือเซตทั้งหมดที่คุณจะได้ไป
ถูกต้อง ใช่เลย
จาก History Channel ที่ร่วมงานกับทาง JKN เป็นชุด People's King ในหลวงในดวงใจค่ะ
ถูกต้องเลยค่ะย้ำอีกรอบหนึ่งคุณผู้ชมคะทั้งเซตนี้นะคะอย่างที่บอกไปว่าเรานะคะขายแค่ตัวตระกูลวิวรินเท่านั้นในราคาพิเศษเพียงแค่999 บาทและจัดส่งฟรีทั่วประเทศถึงหน้าบ้านของคุณอีกด้วยแต่ว่าถ้าเป็นของที่ระลึกแบบนี้นะคะอันนี้คือเราอยากมอบด้วยใจจริงๆคุณผู้ชมให้ไปเลยนะคะอีกหนึ่งชุดแบบนี้นั่นเองค่ะแต่ว่าเรามีจำนวนจำกัดนั่นเองนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะรีบโทรค่ะ 020217777 หรือสแกน QR Code ที่หน้าจอแอดไลน์แล้วบอกว่าเอาตระกูล V อะค่ะตระกูล V 999 คุณได้ไปคุ้มๆเลยทั้ง 3 V วีลินบลูวีลินโกลแล้วก็วีลินโกลแล้วก็วีลิน
ไดมอนด์
ไดมอนด์พร้อมกับชุดที่ระลึก The People's King ที่เราขออนุญาตมอบให้เป็นของที่ระลึกและทั้งหมดนี้จัดส่งฟรีค่ะ
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมอย่ารอช้ารีบโทรมาสั่งซื้อได้เลยนะคะแต่ว่าวันนี้เวลาของเราสองคนหมดลงแล้วขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ